By
ดีเจอ้อมค่ะ
สนับสนุนโดย ใหม่ไดกิน Max Inverter เย็นเร็ว ทน เต็ม max ต้องไดกิน Max Inverter
นะคะก็แน่นอนค่ะ ชั่วโมงที่สองของเรานะคะ เราเริ่มต้นกับทิกเกอร์นะคะ Are You Okay อันดับที่เจ็ดสำหรับ Playlist of the Week แล้วมาต่อที่อุ้ยคุณพระนะคะ ชอบใส่ใจ รู้งี้เป็นแฟนกันตั้งนานแล้ว แล้วปิดท้ายที่คิมิวะเมโลดี้นะคะ ก็เป็นอีกเพลงหนึ่งของ บี เอ็น เค นะคะ พูดถึง บี เอ็น เค วันนี้ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับน้องเชอปรางและครอบครัวนะคะ กับการสูญเสียในครั้งนี้นะคะ ก็ต้องบอกไว้เลยว่า หลายๆครั้งที่สิ่งต่างๆเหล่านี้ที่มันเกิดขึ้น มันเป็นเรื่องที่อ้อมว่ามันไม่มีใครตั้งตัวทัน ก็ขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์นี้ แล้วก็กับทุกคนนะคะ กับทุกครอบครัวที่กำลังเผชิญกับสิ่งที่การสูญเสียบุคคลหรือสิ่งที่เป็นที่รักค่ะ บ่าย บ่าย ตอนนี้จะบอกว่าบ่าย เราปกติเราพูดว่าสี่โมงเย็นเราจะพูดว่าบ่ายไหมคุณ
ไม่นะส่วนมากก็สี่โมง
สี่โมงเย็น
แต่ อือฮึ
เราจะไม่พูดว่าบ่าย
บ่ายสี่โมงแต่เคยได้ยินคนพูดนะบ่ายสี่โมง
มีไหม คนไหม มีไหมบ่ายสี่โมง มันมีถึงได้บ่ายสี่ แต่เดี๋ยวนี้เราพยายามรู้สึกว่าบ่ายใช้สุดที่บ่ายสามป่ะ
อือฮึใช่
คุณผู้ฟัง คุณผู้ฟังว่าเราพูดสี่โมงเย็นหรือบ่ายสี่โมง พี่กวง
ก็บอกก็บอกว่าสี่โมงเย็นอยู่แล้ว
สี่โมงเย็นนะ เราสี่โมงเย็นอ่านกี่โมง
อืม
สี่โมงเย็นใช่ป่ะ มันจะมีคนที่บ่ายสี่ คุณผู้ฟังลองบอกมาให้หน่อย ว่าคุณเรียกสี่โมงเย็นหรือสิบหกนาฬิกาเนี่ยว่าอะไร ใช่ป่ะ มีนะ ใช่ป่ะแปดโมงเช้าหรือสองโมงเช้า แปดโมงเช้าหรือสองโมงเช้า
แล้วแต่บางทีก็เรียกแปดบางทีก็เรียกสอง
ใช่ไหม
ใช่ครับ
มันมีมีทั้งแปดโมงเช้ากับบางคนสองโมงเช้า บางคนเก้าโมงเช้า
อือฮึ
กับสามโมงเช้า
แต่สามโมงเช้าผมไม่ค่อยเรียก
อ่ะ เออเนี่ยมันมันก็น่าสนใจกันก็ตรงนี้แหละคุณผู้ฟังว่า เออไอวิธีเรียกอะไรพวกเนี้ยมันเรียกยังไงอยู่นะคะสำหรับข้อความของคุณผู้ฟังนะคะที่อ้อมวันนี้บอกว่ามีอะไรอยากจะระบายอยากอะไรก็บอกได้ อันนี้เรียกว่าระบายหรือเรียกว่าขิงคะ เรื่องที่อยากระบายวันนี้ เมื่อวานที่พี่อ้อมฝันเรื่องได้สร้อยทองแล้วได้บอกเลขพี่อ้อมไปว่ามีหนึ่งมีห้ามีแปดเลยซื้อห้าห้ากับแปดแปดไปค่ะ ถูกเลขท้ายสองตัวด้วยค่ะพี่อ้อม ขอกราบขอบพระคุณพี่อ้อมงามๆเลยนะคะ จะแบ่งบางส่วนไปซื้อสลากออมสินต่อด้วยนะคะ ขอบคุณมาก ด้วยความยินดีนะคะเอาจริงๆถ้าใครถูกเราก็ต้องยินดีป่ะ
ใช่ครับ
ถึงแม้เขาจะเป็นแค่คนกลุ่มน้อย
อือฮึ
ในท่ามกลางคนกลุ่มใหญ่ แต่เราก็ต้องยินดีไปกับเขานะคะ การฝึกยินดีกับคนอื่นเป็นเรื่องที่ดีเสมอค่ะคุณผู้ฟัง ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่วันนี้จริงๆอยากจะคุยคือ คุณเคยสังเกตไหม ว่าเวลามดอยู่ในไมโครเวฟอะ
อือฮึ
มดทำไมมดไม่ตาย คุณผู้ฟังรู้ไหมว่าเวลามดอยู่ในไมโครเวฟอ่ะเขาเดินได้ด้วยนะเขาเดินของเขาเที่ยวเล่นปกติพี่กวงเคยเห็นปะ
อืมครับ
เราจะเห็นว่ามดเดินเที่ยวเล่นในไมโครเวฟถูกปะ
ใช่ครับ
อานบอกว่าอานไม่เห็นอะไรเลย อานไม่รู้อานกินอย่างเดียว
อืม
อานไม่เคยสังเกตสิ่งมีชีวิตอื่น
กินหมดไปแล้วด้วยมั้ง
เอ้ยมดไปอยู่ในอาหารเหรอไม่ใช่คุณผู้ฟังเออมดเนี่ยมันเดินในไมโครเวฟได้จริงๆใช่ไหม
อืม ครับ
หรือว่าเขาเดินเฉพาะที่
น่าจะเป็นเฉพาะจุดมั้ง
แต่สัดส่วนของตัวตัวมดกับตู้ไมโครเวฟอะกับเตาไมโครเวฟอะมดมันเท่ากับจิ้วเดียวเลยนะ
ครับ อืม ใช่ใช่
ถูกไหม
ใช่ครับ
คุณเคยคิดว่ามดเนี่ยเวลาเราจะอุ่นอะไรแล้วเราเห็นมดอยู่ในนั้นอะคุณจะคิดว่าเออเดี๋ยวเขาก็ตายเราจะรีบพยายามเอาออกปะ
อืม
หรือว่ายังไง
หรือว่าอุ่นไปเลยเดี๋ยวมันก็จะได้ร้อนตายไปซะ
ฮะ คุณคิดว่าจะฆ่ามดด้วยความร้อนของไมโครเวฟเหรอ
ใช่
คุณจงใจจะทำอย่างนั้นเลยเหรอ
ต้องครับ
คุณตั้งใจกับเขาเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วคุณผู้ฟังล่ะคะคุณเคยอุ่นอาหารและมีมดติดไปแล้วคุณพยายามจะกู้ชีวิตมดไหมคะให้หนูออกมาก่อนลูกหนูออกมาก่อนเดี๋ยวหนูตายหรือ ไม่เป็นไร ไม่ตายง่ายหรอกลูกเอ้ย คุณคิดว่าคุณเป็นคนแบบไหน อ่ะลองบอกมานะคะเดี๋ยวเราจะไปตรงอื่นแป๊บหนึ่งขอบคุณข้อความที่บอกว่าเรียกแปดโมงเช้าไม่สองอ่ะแล้วสี่โมงเย็น หรือว่าบ่ายสี่
อังคารคลุมโปง X สนับสนุนโดย เติมเชล V Power สูตรใหม่ และฟรีหมอนผ้าห่ม Happy Hug และ บี บี แอล เอ เอ็ม Spotlight ทุกโอกาสลงทุนในเอเชีย
และแน่นอนนะคะอังคารคลุมโปงต้องขอบคุณมากๆเมื่อคืนนี้ผ่านไปเรียบร้อยดีสัปดาห์หน้าเจอกับคุณวิทย์นะคะพัชรพลหรือคุณวิทย์ เอ เอฟ นะคะก็เจอกันได้ตั้งแต่สองทุ่มไปจนถึงสี่ทุ่มกับเติมเชล V Power สูตรใหม่แลกฟรีหมอนผ้าห่ม Happy Hug กอดได้ห่มดี Happy ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ปั๊มเชลเลี้ยวเข้าเลย บี บี แอล เอ เอ็ม Spotlight ทุกโอกาสลงทุนในเอเชียโมบายแบงกิ้งธนาคารกรุงเทพค่ะ
อังคารคลุมโปง